รอคอย อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเราระบบมันโหลดอันนั้นอยู่นะคะ วันพฤหัส เดี๋ยวมาโบสับไพ่รอเลยแล้วกัน มันดึกเนาะ ห้าทุ่ม โหดมาก คอร์สไพ่ยิปซีเราจะเรียนกันเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ ต้นเดือนและปลายเดือน ใครสนใจทักมาได้นะคะ ตอนนี้โปร birthday เหลือสองที่นั่งนะ มาวันพฤหัสนะคะ ใครที่รอคอยก็ขอบคุณมากๆ มาดูดวงคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไง ว้าว สม คุ้มค่ากับที่รอคอยเนาะ สวยเนาะ ได้ The Star มาเลยนะคะ The Star โอ้โห ฉันอยากเป็นวันพฤหัส เอ้า <laughs> The Star The Empress นะคะ อือหือ ฉัน ใครที่นอนอยู่ก็ขอโทษด้วย The Star The Empress แล้วก็แปดคทาค่ะ อ่ะ ตามมาด้วยสิบดาบ ไปให้สุด หยุดอยู่ที่ สิบดาบ อ่า บางคนก็จะมีการแบบภูมิแพ้กระทันหัน หรือว่าสุขภาพไม่ดีฉุกเฉินมาก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าเดือนนี้กำลังเข้าสู่การ Healing การเยียวยา การบำบัดอย่างนี้ก็ได้ คนที่เกิดวันพฤหัส ตอนนี้พลังงานของคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพใจสับสน สับสนกังวลใจอะ ณ บัดนาวนะ <laughs> แต่พลังงานของคุณในมิถุนาจะเวอร์เวอร์มาก เพราะเป็น The Star นะคะ นี่นะคะ ไฮไลท์ของคุณก็คือ The Star แล้วก็ Six of Wands คือ The Victory ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองนะคะ Confuse นี่ไง Confuse สี่ สี่ถ้วยเนี่ยกำลังเป็นเหงา บอกไม่ถูก เหงา เบื่อ เซ็ง ตัดการเชื่อมต่อนะคะ ไม่อยากจะสน ไม่อยากจะแคร์อะไรทั้งสิ้น จริงๆด้วย อ่ะ ก็อยากเป็นอิสระนะ แต่ออกมาไม่ได้จาก comfort zone หรือว่าออกมาไม่ได้จากแบบโหมดนั้นน่ะ เหมือนใจมัน hurt น่ะ หลายคนก็แบบบอกไม่ถูกอะค่ะ ในบางเรื่องที่ทำให้เรา มัน unhappy อะเนาะ อืม เดี๋ยวขอเพิ่ม พฤหัสบดีกดอะไรล่ะ พฤหัสบดี เลขสี่ใช่ไหม อืม มันก็แม่นเกิน จักรวาลก็สร้างสิ่งนี้มาเนาะ ให้เราได้รู้ ว้าย เชื่อไหม ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ ทุกวันนะ หมอโบว่ามันต้องมีอะไรที่สำคัญมาก ๆ เลยอะ แทบทุกวันที่เปิดมาเนี่ย นี่คือวันที่เท่าไร วันที่ สี่ เนาะ ได้ สิบ เหรียญทุกคนเลยอะ ดีใจด้วยนะ คือ เออ น่าจะเกี่ยวข้องกันแหละ เรื่องเงิน เรื่องเงินนี่ หนึ่งถ้วย เลิศ The Empress มา สอง ใบเลย นะ ดาวศุกร์ พลังงานดาวศุกร์นะคะ อืม เสียงสอง <chuckles> ปัญหาคืออะไรคะ ปัญหาเราคือมัน ร่างพังเหรอ <laughs> ร่างพังคืออะไร เหนื่อยบอกไม่ถูก บางคนก็ปุบปับล้ม เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ดีก็ป่วย อยู่ดีก็แบบมันมีอาการ อืม สับสนวุ่นวายจิตใจมันหงุดหงิดอะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ <laughs> อารมณ์นี้ แล้วก็มันเหมือนเราติดอยู่ในพันธนาการที่ คำว่า คำว่า comfort zone กับ introvert ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะ อาจจะนั่นแต่ไม่ได้เหมือนกันนะ เออ safe zone อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะตอนเนี้ย เออ เอา เอาเป็นว่าคุณต้องการพื้นที่ที่เป็น safe zone ของคุณน่ะ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่กับใครหรือพื้นที่ใดสถานการณ์แวดล้อมใดก็ตาม คุณต้องการ safe zone สำหรับ สำหรับตัวคุณเอง สำหรับใจของคุณเองอะ ไหนล่ะคอมเมนต์อยู่ไหน อืม พฤหัสอยู่ไหนนี่ เอ้า คือบ่เห็นพฤหัสอยู่ไส อ่ะ เห็นละ อ่ะ เริ่มกันที่เรื่องงานก่อนเนาะ การงานโดยรวมเป็นจังหวะที่คุณจะเปลี่ยนตัวเอง เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็นจังหวะที่คุณเข้าสู่การแบบ ไม่ เดี๋ยวขออนุญาตคิดคำพูดก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น เป็นเดือนที่คุณนะคะ กำลังจะเข้าสู่ อ่า คำว่าพลังงานใหม่ดีกว่า พลังงานใหม่ โดยทั่วไปเลยนะ พลังงานใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันเป็นไพ่เมเจอร์ที่ positive มาก พลังงานใหม่เนี้ยมันมี มันมี The Star กับดาวศุกร์มา น่าจะเกิดขึ้น สามสิบ วันนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณเรื่องงานนะ เอาตรงๆมันเป็น positive outlook อะ การงานของคุณ ในเดือนนี้มันมากับความสำเร็จนะคะ กับสิ่งที่เป็นไปได้ กับชื่อเสียง บางคนก็ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เออ จาก timing การเปลี่ยนแปลง ถามว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณที่กำลังเกิดขึ้นณบัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรืออะไรก็ตาม มัน มันเป็นแค่ timing นี้ มันเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้น พอทุกอย่างมันสงบลงอะ ทุกอย่างจะโอเคเอง ดังนั้นไพ่ใบนี้มาบอกคุณว่าคุณอาจจะต้องมีการ balance ทางด้าน ร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณนะคะ เออ บางทีคำว่า life balance มัน มันยากมากเลยนะสำหรับทุกคนนะคะ ไม่มีใครที่จะแบบ เฮ้ย แบบเส้นตรงเป็นบรรทัดได้ตลอดเวลา ดังนั้นแน่นอนเราก็มี มีความเป็นแบบมีจิตใจอะเนาะ จิตใจของมนุษย์ อารมณ์มนุษย์มันก็ยากที่สุดแล้วอะ <laughs> ห้ามอะไรห้ามยากที่สุดก็คือห้ามความคิดห้ามอารมณ์เหล่านี้แหละ เนาะ อย่าโทษตัวเองนะคะ เอาเปลี่ยนคำว่าโทษตัวเองหรือแบบนั่นตัวเองให้รู้สึกว่า ฉัน ฉันติดหนี้ตัวเองในอดีตน่ะ เออ ฉันไม่ได้แบบมานั่งสงสารด้วยความที่แบบหดหู่อะ แต่ฉันจะทำบางเรื่องเพื่อที่จะชดเชยอดีตของฉันที่มันเคยพลาดไป มันเคยเสียใจอะ ฉันเคย sorry กับอดีตที่ผ่านมานะ เออ แต่ แต่ฉันแบบ ฉันนั่งมองดูแล้วอะ ฉันจะไม่เบื่อ แต่ฉันจะเริ่มต้นใหม่ดีไหมอะ แล้วก็ปลดปล่อยตรงนั้นออกมา ออกมาจากบาดแผลนั้นนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นแบบแผลเก่า ไม่ว่าจะเป็นแผลใหม่ก็ตามนะคะ คนเรามันก็เจอแผลแหละ นักรบมันต้องมีบาดแผล เอา <laughs> ฉันเป็นอิหยัง ฉันเป็นอิหยัง มัน cheer up นะเธอ ฉันกำลัง cheer up พวกคุณอยู่นะคะเนี่ย อ่ะ เรื่องงาน <laughs> ว่างงาน จะมีงานมานะ แต่หมอโบไม่รู้ว่าคุณจะเอามันหรือเปล่า <chuckles> หยิ่งอีกต่างหาก มันอารมณ์มันเซ็งอะ มันไม่อยากทำอะ เป็นแบบนี้อะ มีงานเข้ามา ถ้าคุณว่างงานมีโอกาสจะได้งานนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ แต่แบบถูกสกัดดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ เกิดไม่ทันแหมแผลเก่า <chuckles> ขวัญ ขวัญกับเลี่ยมเกิดบ่ทันเด้ ผู้ใดชื่อขวัญ ผู้ใดชื่อเลี่ยม <giggles> จริงๆ เกิดไม่ทัน อะ อาจจะเกิดทันแต่ไม่เคยดูค่ะ อยู่บ้านบ่มีโทรทัศน์ <laughs> อยู่บ้านบ่มีโทรทัศน์เด้ ฉัน ฉันเอิ้นว่าโทรทัศน์เด้ สมัยแต่กี้ อา <chuckles> ดึกแล้วยังมานั่นอยู่เนาะ อะ แก้เครียด แก้เครียด ต่อมา คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะมีแบบ อารมณ์มันเซ็งอะ <chuckles> อารมณ์มันเซ็งน่ะ ตอนเนี้ยเซ็งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันหงุดหงิดนะคะ กับเนื้องาน กับเพื่อนร่วมงานอะไร มันหงุดหงิด หรือว่าหงุดหงิดกับ routine ที่ทำอะ เออ ๆ ๆ แต่ในเดือนเนี้ย เหมือนคุณจะแบบ ปลดปล่อย ปลดปล่อยแบบ เขาเรียกอะไรนะ คาแรกเตอร์เหรอ ไม่ใช่ ปลดปล่อยแบบ energy เดิม ๆ อะ คุณอาจจะแบบว่ามอง มองแบบนั้นให้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หรือคุณจะมองอะไรที่มันใหม่กว่าเดิม หรือว่าแบบสร้างทัศนคติใหม่ก็ได้นะ เออ ๆ ประมาณนี้นะคะ เพื่อ เพื่อ เพื่อมันมีแรงบันดาลใจที่จะไปต่อ แต่ในเดือนนี้ของคุณ ไม่ว่าคุณแบบอยู่ในเหตุการณ์ใด การเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานนะคะ ทุกอย่างมัน มัน มันเหมือนแบบจะได้รับการเยียวยา มันจะได้ มันจะดีขึ้น ว่างั้นเถอะ มันจะดีขึ้น เออ หรือว่าคุณกำลังฝ่าฟันกับอุปสรรคเพื่อที่จะแบบทำงานให้สำเร็จ มันก็จะทำได้สำเร็จเช่นกัน เออ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้มีเรื่องอะไรนะหมอโบ แต่ฉันมีเรื่องส่วนตัว ฉันก็เลยรู้สึกว่า บาง บางทีมัน มันแยกแยะไม่ได้อะ เออ คนเรามันมีอารมณ์ อารมณ์นี้อยู่อะ แต่ต้องไปเจอกับผู้คนน่ะ เออ มันก็เลยยากที่จะแบบว่า manage จัดการ อย่างเงี้ย อืม ก็เลยเบื่อที่จะคุยกับคน อะ ต่อมาเรื่องงานก็จะเป็นอย่างงี้ แต่ว่าจะได้แบบ ได้รับความสำเร็จ หรือว่าแม้แต่ทั่ง คุณไปสอบไปแข่งไปอะไรแบบรอคอยการบรรจุ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีข่าวนะคะ มีข่าวเข้ามา เอ่อ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เบิ่งโทรทัศน์แต่เด็กน้อยสายตาสั้น อุ๊ย เบิ่งตั้งแต่ น่ะ จำหนัง หนังจักร ๆ วงศ์ ๆ ชื่ออิหยังอะ ก่อนดาวพระศุกร์อะ <chuckles> เขาเอิ้นอิหยัง โอ๊ย จำบ่ได้แล้ว จักร ๆ วงศ์ ๆ ตอนเช้าเสาร์อาทิตย์แหม สมัยทีวียังเติมน้ำกรดน่ะ <laughs> อุ๊ย โบราณสถานมากเลย โบ โบราณมาก ธุรกิจส่วนตัวประสบความสำเร็จ เอาไล่มาให้หมด ไล่มาให้หมด โกมินกุมาร อะ ประสบความสำเร็จ โดดเด่น มีชื่อเสียงได้ ดาวศุกร์มาประกบนะคะ กับเจ้ากุมเนี่ย แสดงว่าแบบ อุ๊ย รุ่งเรืองมาก อินคัมขึ้นมา ในเรื่องของธุรกิจ โดยเฉพาะความสวยงาม จินตนาการ โซเชียล สื่อ หรือว่าทำงานอะไรที่แบบเกี่ยวกับสาธารณะ คุณจะแบบโดดเด่นนะคะ มงลงโดดเด่น อะไรอย่างเงี้ย จะประกวดจะอะไรก็เลิศ หรือว่ามีผู้ติดตามเยอะ หรือสินค้า อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ จะเป็นที่รู้จักน่ะ มันไม่อับแสงไง พอมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่อับแสงเหมือนแต่ก่อน <chuckles> เออ เอาเป็นว่าเดือน เดือนเนี้ยนะคะ ปรารถนาสิ่งใดนะคะ Your wish come true นะคะ เงินได้เต็มที่เลย ที่แน่ ๆ นะ เดี๋ยว อ่า อันนี้เข้ามา สอง ใบ คุณแม่อยู่ไหน คุณแม่ คุณแม่รอคอยน้องอยู่หรือเปล่า คุณแม่ถ้าใครที่แบบว่ารอคอยการตั้งการ ตั้งครรภ์ก็มีโอกาสนะคะที่ประสบความสำเร็จในการแบบตั้งครรภ์ได้ คุณแม่อะนะ มีข่าวดี แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะ take action กับการเริ่มต้นนะคะ รำ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ธุรกิจใหม่ ๆ พรอดักต์ การเปิดสิน เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ หรือว่านำเสนออะไรต่าง ๆ นานา พรอเจกต์ต่าง ๆ นานา ครีเอทิฟอะไรก็ตาม ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ แล้วที่สำคัญมันรุ่งเรือง มันมั่งคั่งแล้วก็รุ่งเรืองด้วยในเดือนนี้ เย้ นะคะ แต่อันเนี้ย บางคนนะคะ อาจจะ timing ไม่เหมือนกัน บางคนก็มีเกณฑ์ได้เงินบำเหน็จบำนาญนะคะ สำหรับคนที่แบบอยู่ในช่วงอายุนั้นเนาะ ไฟแนนซ์ อะไรอย่างเงี้ย การเงินปลอดภัยค่ะ เดือนนี้การเงินปลอดภัย แต่อาจจะมีแบบเกี่ยวข้องกับสุขภาพมาก่อนหน้านี้เท่านั้นเอง แต่การเงินปลอดภัย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดก หรือว่าได้เงินเกษียณ ได้เงินบำหนัด บำเหน็จบำนาญ อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำ ที่คุณจะ manage หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ เออ รวมไปถึง ได้การซัปพอร์ตก็ได้นะคะจากครอบครัว แต่การเงินดีมาก อืม การเงินดีมาก ไม่ได้มาจากโชคลาภค่ะคุณ ไม่ได้มาจากโชคลาภ อือฮึ อะ ต่อมา แต่บางคนก็แบบได้แบบ มันเป็นจังหวะ โบนัสได้แบบได้อวยยศ ได้เงินนะคะ ต่อมาอะไรล่ะ ความรักเหรอ เอาการเรียนก่อน การเรียนนะคะ การเรียนนี้น่าจะมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์กับความรู้สึกแหละ ที่เหลือน่ะมันสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณแบบสามารถที่จะสมดุลหรือว่าจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ เออ ถึงแม้แบบว่า เฮ้ย ครูจะดีขนาดไหน สถานการณ์จะนั่นขนาดไหน แต่แบบจิตใจเรามันไม่ให้ มันก็ไม่ไปอยู่ดี ดังนั้นเดือนนี้ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหานอกจาก mindset ของคุณแล้วอารมณ์ งั้นสภาวะนั่นของคุณก็คืออารมณ์อะ เดือนนี้ emotion มาก ๆ อาจจะเซ็งอะ <chuckles> อาจจะเซ็ง ๆ นะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ขี้เกียจตามมาด้วย เพราะเป็นสี่ถ้วย อ่า ความรัก มีโอกาสได้เจอคนถูกใจ มีโอกาสได้เจอคนที่แบบ มาคลั่งรัก มาหลงรักนะคะ เออ มาเป็นเหยื่อ <laughs> มีคนตกเข้ามา มีคนรอดเข้ามาได้นะคะ มีคนเข้ามาค่ะคุณ เพราะ The Empress เป็นดาวศุกร์ พลังงานแห่งความรัก ความสุข แล้วคุณโดดเด่นมีเสน่ห์มาก ๆ ในเดือนนี้ นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ ใครสักคนเข้ามาเป็นคนใหม่อะ เออ พลังงานนี้เป็นคนใหม่ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ความรักแบบมาเติมเต็ม อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้ ๆ อืม มาเติมเต็มมาแบบ feel full ความรักนะคะ เป็นความรักที่ beautiful โรแมนติกนะคะ คนที่มีคู่อยู่ก็แบบว่า เป็นจังหวะที่ดีอะ แต่บางคนก็จะมี long distance อยู่ในนี้เหมือนกันนะ เออ แต่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มัน deep นะคะ แล้วก็ อืม หมอโบไม่รู้ว่าบางคนแบบมีแผนนะคะ ที่จะซื้อที่อยู่ที่อาศัยใหม่หรือเปล่า สองใบนี้มาประกบกันเนี่ย มีแผนที่จะย้ายที่อยู่ที่อาศัย ที่จะซื้อที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าได้บ้านหรือเปล่า เอ่อ บางคนก็อาจจะได้เมสเซจจากใครสักคนหนึ่งบอกรักคุณ หรือรวมไปถึงนะคะ อันนี้มันเป็นจิตวิญญาณด้วย บางคนในนี้เป็น Light Worker นะคะ หรือว่า Starseed อยู่ในนี้ อ่า มันจะเกี่ยวข้องกับ Awakening นะคะ เขาเรียกว่า อ่า Psychic Ability อะ ถูกปลุกขึ้นมา เพราะมันเป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เออ ในเรื่องของแบบพลังงานของน้ำมันจะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนิดนึงนะคะ เออ การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะคะ อาจจะเป็นองค์ความรู้หรือว่า อ่า Spiritual Insight ของคุณนั่นแหละนะ มีการแบบกระตุ้น เออ หรือว่าจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เหมือนแบบเพิ่มพลังในเรื่องของ อ่า Sixth Sense ของคุณด้วยนะในเดือนนี้ อุ๊ย <chuckles> เนาะ สุขภาพระวังในเรื่องของช่วงอก น้ำหนัก ความดันเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ดีขึ้นนะ ก็ดีขึ้นนะคะ ว่ามันได้พลังมันมีความสดชื่นขึ้นช่วงกลางเดือนนะ เออ ช่วงกลางเดือน อ่ะ ขอดูเสริมหน่อย อันนี้จะเป็นไลฟ์สุดท้ายของวันนี้นะคะ อืม สัญชาตญาณขึ้นมาเลยเห็นไหม สัมผัสได้ถึง เอ่อ พลังงานที่มันแบบดีฟ มีเชื่อในเซนส์ของตัวเองเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ตาม แต่ถ้าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็คุณจะแบบมีความผูกพันทางจิตวิญญาณแหละ อืม มีเหยื่อ <chuckles> มีเหยื่อเข้ามาจริงๆด้วย เอาตรงๆเราจะมีเหยื่อเข้ามาค่ะ แต่ระวังการตกเป็นเหยื่อด้วยนะ ในทิศทางนี้อาจจะเป็น เขาอาจจะเตือนว่า เฮ้ย ระวังพวกสแกม หรือระวังอะไรที่แบบ อ่า ถูก การถูกตกเป็นเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยด้วย เป็นคำเตือนนะคะ อืม เขาเป็นเหยื่อเราไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเป็นเหยื่อเขา <chuckles> แต่ถ้าเราเป็นเหยื่อเขามันไม่โอเคไง ไม่น่ารักเลยเนาะ อย่างนี้แปดเหรียญ อ่า แปดเหรียญมัน หลายคนความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนา มั่นหมายแต่งงานลงทุนลงแรงเก็บเงินซื้อบ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นเหมือนในแบบ อะไรนะ <chuckles> ซีรีส์ <chuckles> ลงทุนลงแรง คือสายเปย์อะ ความสัมพันธ์สายเปย์ หรือถ้ามีอยู่แล้วก็จะแบบทุ่มเทมากขึ้น หรือว่าเก็บเงินซื้อบ้านด้วยกัน อย่างเงี้ย ซื้อ ของที่มีราคา แต่คุณจะใช้เงินเยอะนะในเดือนนี้ คุณจะแบบฟุ่มเฟือยอะ ไม่รู้อะ คุณจะฟุ่มเฟือย ซื้อนั่นซื้อนี่ อะไรอย่างเงี้ย ดาวศุกร์ลง น้ำหนัก อ่ะ ต่อมาเราไปดูสิคะว่า เลขมงคลมีไหม อ่า อิหยังนี่ เดี๋ยวเด้อ คือเหลียวบ่เห็น แป๊บนึง มี หนึ่ง สอง มีแปด นะคะ อืม มีเลขแปด แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆ เลขแปด เลขหกอะ เลขแปดกับเลขหก สีมงคลเป็นสีเขียวนะคะ สีมงคลเป็นสีเขียว กับสีแดง อือหือ วันมงคลของคุณในเดือนนี้ วันที่ดีในเรื่องของการ manifest นะคะ ก็จะมีวันอาทิตย์ หรือว่าทุกอย่างสามารถได้คำตอบที่ positive ได้ แล้วก็วันแห่งชัยชนะ วันแห่งแบบมงลง วันแห่ง <chuckles> ความแบบสำเร็จ วันแห่งการแข่งขัน ประมูล หรือต่อรอง อะไรอย่างเงี้ย จะให้ดีที่สุดอะ มันเป็นวันพุธ เออ วันพุธ วันที่แบบ เออ จะเดินทางหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย จะให้ดีที่สุดเป็นวันพฤหัสในเดือนนี้นะ ในเดือนนี้นะคะ แต่ whatever เลือกวันไหนก็ได้นะคะ อืม ทีนี้มาดูว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ ราหูเสาร์ กำลังดูงานแข่ง อิหยัง อ้าว ไปตีระฆังเหรอ ไปตีระฆัง อันนี้คือพระภูมิเจ้าที่ขึ้นมานะคะ พระภูมิเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองเจ้าบ้านและสมาชิกในบ้านนะ ตอนนี้ พระภูมิเจ้าที่ดีอะค่ะ เขาบอกเจ้าที่ดี แล้วก็ Divine นะคะ ก็หนุนนำในเรื่องของการงานการเงิน พ้นทุกข์ค่ะ จะพ้นจากสิบดาบ น่าจะเกี่ยวกับสุขภาพและหายป่วย เออ จริงๆด้วย หายป่วย เลิศ หายป่วยนะคะ จะหายป่วยพ้นทุกข์ หายป่วยพ้นทุกข์ แล้วก็ Amazing อะ เงินดีงานเดิน งานเดินเงินดี <chuckles> ส่วนทำบุญเสริมนะคะ ถือศีล ถือศีลปฏิบัติธรรมนะ แล้วก็ตีระฆัง โอ้ย หาวนอนแล้ว <laughs> ถือศีลตีระฆัง ขออีกหนึ่งใบได้ไหมอ่ะ กรวดน้ำ นะคะ เอ้ย ไม่ใช่กรวดน้ำ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน หรือว่าหลอดไฟ อาจจะช่วยเสริมความมงคลในเรื่องของงานนะคะ อืม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในเดือนนี้ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ให้สมกับที่เป็น The Star The Empress นะคะ นะ ในเดือนนี้ของคุณเป็นไพ่ประจำตัวนะ ก็ส่งคุณหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ประมาณสองทุ่มเนาะ อันนี้ก็แบบว่ามันดึกแล้วนะคะ ก็จะไม่พูดมากแล้ว <laughs> โอเคค่ะ หลับฝันดีค่ะทุกคน